สงสัยจะนอนหลับกันหมดแล้วล่ะจะตีสองจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะ เราก็จะขึ้นมามาขึ้นคุย เรื่องไลนะเรื่องมาลัยลูกสาวเรานี่แหละ อืมมาลัยบินตรงจากประเทศไทย อืมของน้องนโมนะขอบคุณมากจ้ะแล้วจะให้ให้บอกว่า Fc เอ่อ Fc ประเทศญี่ปุ่น อืม อืม เอ่อน้องน้องนโมพูดแบบนี้ ขอบคุณมากนะจ๊ะ แต่พี่รันก็ลงชุมชนแล้วล่ะคิดว่าทุกคนจะคงรู้อยู่พรมร่มปราจีนบุรีครับ ป้าดจ้ะ แอดแกงอายุ โอ้โหจะอยู่เออแอดแกง เออปลดเกษียณแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมล่ะ อืม อืม สวัสดีค่ะน้องกรกรชัยกรชัยสวัสดีจ้ะ ยังยังครับรอสิ้นปีอ๋อ ลูกสาวพลิกชีวิตคนใกล้ชิดที่เชื่อและศรัทธาในตัวลูกสาวแบบพลิกฝ่ามือเลยในระยะสองปีนี้โอ้โหพี่รันว่าอย่างน้อยก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะ ต่อยอด อ่าต่อยอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆ แล้วก็เห็นไหมอ่ะทุกโอ้โหพี่รันว่ามูลค่ามหาศาลเลยอ่ะ แล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าจะหนังไคอ้อไม่ว่าจะลำเพลินโชว์ คือ มันเออลูกสาวปังพ่อโจปังสาวน้อยปังสปอนเซอร์เข้ามารายได้เข้ามา มันเอ่อ แบบ คือเป็นเงินวินาทีอะทุกนาทีเป็นเงินเป็นทองอะแล้วก็ YouTube แต่ละสายแต่ละ YouTube ของสาวน้อยมีเครือข่ายกี่เครือข่ายล่ะใช่ไหมในรายได้ในของ YouTube คำว่าลำเพลินคำว่า Official คำว่าลำเพลิน Official เนี่ย มัน มันเป็นลูกสาวเราเนี่ยมันเป็นมันมันรายได้มหาศาลอะ ที่เข้ามาเกื้อกูลสาวน้อยอะแล้วทุกวันนี้พ่อโจถึงต้อง ถึงต้องยกยกย่อง ยกย่องแล้วก็ให้เกียรติลูกสาวเรา และอีกอย่างหนึ่งลูกสาวก็ทำให้คนรักทั่วประเทศด้วยแหละทำให้ทำให้พ่อฮักแม่ฮัก เออทำให้พ่อโจรักทำให้เออ เออย่าสุภาพรักทำให้ป๋าอำนาจรักทำให้วงนามวงศาตระกูลนามวงศารักและก็แม่ตาพี่รันว่าสุดยอดอืมเป็นอะไรที่สุดยอดมากสำหรับ สำหรับลูกสาวเรานะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรัตนาพรอืม วันที่แปดไปสองงานพี่รันตลาดนัดไทยญี่ปุ่นแม่น ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นที่นาริตะ บ่ายสองถึงหนึ่งทุ่มงานสองล้านยิ่งลักษณ์ชินจูกุเริ่มห้าทุ่มเวลาประเทศญี่ปุ่นเมืองไทยสามทุ่มนะจ๊ะอืม น้องแคทเสียอามเจ้าของรถแห่ที่น้องขึ้นร้องยังบอกอีหลาของแท้ของจริงเพิ่งเคยเจอ อืม บอสออกรถเป็นสิบคันสร้างที่พักโดมอีกซื้อที่ดินข้างบ้านอีกเยอะ มากครับ นั่นหนึ่งคือรายได้ YouTube รายได้ YouTube มหาศาล แล้วก็ น้องยูขอบคุณมากจ้ะ แล้วก็ อ่า งานของสาวน้อย ยาวไปถึงปี อันนี้ปีอะไรวะ โอ้โหกูไลฟ์ลูกสาวลืมลืมเดือนลืมวันลืมปีเลย ดูซะหน่อย ปีหกเจ็ด ลูกสาวคิวเต็มยันปีหกเก้า โอ้ย หมดคำสิว่าว อ่า นอนฟังนะพี่โอเคค่ะคายอ้อนอนฟังได้เลยจ้ะอือ นี่คายอ้อ จดเบอร์น้องสวีวัน หรือเปล่าแชทหาน้องสวีวันเดะ แล้วเอาเอาไลน์เอา คิว อาร์ code พี่รันไปแล้วก็แอด add ไลน์มาหาพี่รัน น้องอ่า add สงบด้วยนะ น้องคองซับด้วยน้องคองซับยังอยู่หรือเปล่า เออพ่อเอกบางบอนด้วย พี่รันห่าง อย่าลืมนะว่า ปีหนึ่งหรือหกเดือน จะมีการไลฟ์หนึ่งเดือนภายในในการไลฟ์หนึ่งเดือนนั่นจะ อืมอืมไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพูดเดี๋ยวพูดไลน์กลุ่มดีกว่าอืม น้องของซับด้วยนะ แอด หาน้องชวีวันแล้วก็เอา คิว อาร์ code พี่รันไปแล้วก็ ติดต่อพี่รันมา ไปทางน้องน้องนุ่นก็ได้อืม น้องนุ่นหรือน้องชวีวัน เออได้ คิว อาร์ code พี่รันก็ add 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 ไลน์ส่วนตัวมาหาพี่รันอ่ากับ แอดมินนะ งานยาวถึงปีสองห้าเจ็ดศูนย์ครับปาดวาสั้น ไปปีหกเก้าแล้วแล้วครับงานใช่ ไปปีหกเก้าแล้ว แล้วทำให้รำเพลินโชว์เมื่อคืนเป็นประวัติศาสตร์สะ วงของรำเพลินโชว์เพิ่งเปิดครั้งแรกแต่คนเข้าไปดูมหาศาลล้น คือเต็มหน้าจอ เต็มหน้าเวทีเพราะอะไร เพราะไม่มีใครเล่นเพราะไม่เพราะไม่มีคณะหมอลำเล่นมันเป็นช่วงปิดวงมันเป็นช่วงพักวง <laughs> คนมันก็เลยเยอะ แล้วคนก็มาดูลูกสาวเราเยอะมากอืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอถ้าเกิดมีคณะหมอลำที่ไปเล่นที่เปิดวงแล้วไปเล่นกันใกล้ๆใกล้ๆกันนะ <laughs> พี่หลันก็วัดกันละทีนี้ล่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ตามข่าวดูแต่ข่าวที่เกี่ยวกับน้องอิงอย่างเดียวเลยส่วนความเคลื่อนไหว อื่นไม่ได้ดูเลยเอ๊ะเหมือนกันกับแอดสงบไลน์ผมตอนนี้ยังยังเข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวสมัครใหม่ครับอ่าโอเคจ้ะ น้องของซับ เออถ้าออกหกศูนย์เก้าผมได้เป็นแสน <laughs> แล้วทำไมไม่เอากลับกันละจ๊ะหกกับหกกับหัวน่ะเก้าก็เก้ากลับก็เป็นหกทำไมไม่เอาเอาหกศูนย์หกเก้าก็หกหกเก้ากลับหัวก็เป็นหกทำไมไม่คิดแบบนี้เออใครอ้อ บางคนจองหกแปดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับใช่พี่อำนาจ ถูกหกศูนย์นิดหน่อยโอเคเพราะแม่ของเสี่ยวอามก็ถูกหวยเหมือนกันพี่รันป๊าดว่าสั้นยาวถึงเออเมื่อกี้แอดสงบว่าอะไรห่างกันไหมครับตลาดนัดร้านยิ่งลักษณ์ห่างกันสิจ๊ะตลาดนัดอยู่ที่นาริตะเออสนามบินนาริตะสองชั่วโมงจ้ะสองชั่วโมงครึ่งขับรถสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งขับรถมาที่ชินจูกุแต่ถ้านั่งรถไฟก็น่าประมาณชั่วโมงน่าจะโอ้ถ้านั่งรถไฟรถด่วนนะถ้านั่งรถด่วนก็ประมาณชั่วโมงครึ่งอืมโอ้นางนายกำไยนางนายกำไยวัดหนองหมากหมากฝ้ายจองคิวยาวถึงปีสองห้าเจ็ดหนึ่งนู่นใช่ปีหนึ่งใช่ใช่น้องแคทปีหนึ่งผ่านไปจะเป็นตัววัดเองพี่รันถูกอืมว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบอืมก็ขายวงพี่รันว่ากลุ่มปิดที่ขายกลุ่มปิดได้เพราะอ่าเพราะอะไรก็เพราะน้องโจช่วยขายไงสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วยขายเออและมีลูกสาวเราไปอืมแขกรับเชิญอีหลาน้อยอืม เอฟ ซี ตามไปไปดูลูกสาวเห็นบอกว่าดูลูกสาวเสร็จก็ออก <laughs> ไม่รู้จริงหรือเท็จ <laughs> อ่านตามคอมเมนต์รถตู้แต้มแล้วสามครับอ่ะรถตู้เต็มแล้วสามคันของผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์วันเปิดวันเปิดวงสองโอเคดีค่ะพี่ละเออพี่คองซับพี่สงบพี่อ้อมเออพี่คายอ้อพี่ชายเดินทางพี่เกียงและทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะขอบคุณค่ะน้องมะลิอ่านให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ <laughs> ดันดันปังปังลูกสาวแล้วนะอืมสุดยอดโอเคค่ะเนาะโอเคน้องมะลิขอตัวไปทำกับข้าวเดี๋ยวมาใหม่โอเคจ้ะอ้าวขอบคุณมากจ้ะสวัสดีค่ะนี่โอ้นามภาษาอังกฤษชื่ออะไรเอ่ยเออช่วยอ่านให้พี่รันหน่อยดิพี่รันจะอ่านพี่รันจะได้ทักทายถูกนามภาษาอังกฤษวงมันวงมันเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ไม่ใช่คนเฒ่าคนแก่พี่รันป๊าดแม่รันเพิ่งอายุยี่สิบต้นๆน้องแคท โอ้ย เอาเป็นว่านะ ถ้ามีองค์อิง ถ้ามีลูกสาวขึ้นก็ไปดู เออ ถ้าไม่มีลูกสาวเราก็พี่รันก็ดูที่สาวน้อยนี่แหละ ลูกสาวไปดูที่ไหน ไปอยู่ที่ไหนก็ เออ ไปดูลูกสาว ตามลูกสาวไปอ่ะ อืม ถ้าไม่มีลูกสาวก็ไม่ดู อืม ก็บอกตรงๆอะนะ แต่จะไปให้กำลังใจน้องโซเฟีย น้องบอมแบม น้อง เอ่อ ก้อยชลินี อืม ไปให้กำลังใจอยู่นะ อืม แต่แต่ให้จะมาให้ขึ้นมาขึ้นพูดขึ้นไลฟ์ไม่มีหรอกจ้ะ เพราะช่องนี้คือช่องอุ๋งอิ๋ง ช่องพ่อลูกคู่บุญคู่บารมี เออ โอเค พูดเฉยๆพี่รัน <laughs> เข้าใจจ้า อืม ขอบคุณค่ะน้องแคท กลุ่มบ้านพ่อฮักรวยๆกันทุกคนเลยวันนี้ โอ้ยน้องวรพันธ์ เออ น้องแคท เอ้ย พี่รันไม่ได้ซื้อหวย อืม ไปถามพ่อท็อปแล้วอะพ่อท็อปซื้อเลขอะไร พ่อท็อปบอกตอนเช้าจะส่งมาให้ โอ้ย ตื่นไม่ทันจ้ะ อืม เขาปิดเลย พ่อท็อปบอกเก้าสี่ เก้าสี่สี่เก้า แต่มันอั้น เก้าสี่สี่เก้ามันอั้นนะ เป็นหวยอั้น ถ้ารู้มันออกนะ กูจะซื้อพันคูณพันเลย ใช่ไหม อันนี้โอ้โห อั้นน่ะ มันอั้น เอ้ย ขอตัวนอนนะครับ กินยาแล้วเริ่มจะตาปิด นอนได้เลยค่ะ แอดเกียง ดูแลสุขภาพนะคะ อายุมากแล้ว นกอินทรีอ่ะประเสริฐวง อึ้งอืออะไรวะ นกอินทรีอืม ให้กำลังใจน้องบอมแบมด้วยสิคะพี่รัน เออโอโอเค เป็นหนึ่งขอบคุณมากค่ะ ขอโทษทีขอโทษทีไม่ได้อ่าน เออ ขอโทษทีลืม ลืมถึงนึกนึกน้องอ๋อมแอม เออออมแอมออมอะออมแอมออมแอมออมแอมอยู่สาวน้อยไม่ได้ไป ไม่ได้ไปลำเพลินโชว์ไม่ใช่เหรอออมแอมไปอยู่ลำเพลินโชว์เหรอ น้องบอมแบม บอมแบมใครวะ อ๋อบอมแบมเออน้องบอมแบมอืม ก็เมื่อกี้พูดเรื่องไงน้องบอมแบม อ๋อพี่รันพี่รันไปพูดว่าน้องออมแอมใช่ไหมโอเคโอเค พูดผิดขอประทานภัยด้วยจ้ะน้องออมแอมอ่าน้องก้อยชลนี น้องโซเฟีย อืม ขอบคุณค่ะน้องอองซับอ่า ชื่อบ่าว อ้าวสวัสดีจ้าคุณบ่าว คนไทยเป็นเจ้ามือในลาว อ้าวคนไทยเป็นเจ้ามือหวยในลาวเหรอ?